สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่อาจจะมาแกงไตปลาแห้งนะคะที่พี่อาจเคยลงคลิปไปแล้วนะคะวันนี้จะแกงเป็นน้ำแกงซึ่งจะทานกับขนมจีนนะคะอันนี้พี่กำลังต้มน้ำอยู่นะคะเพื่อที่จะลวกเส้นขนมจีนแห้งนะคะซึ่งขนมจีนแห้งเนี่ยจะมาแบบในรูป ห่อแบบนี้นะคะเป็นขนมจีนของคนเวียดนามนะคะพี่อัชชาก็จะต้มนะคะเพราะว่าอยู่ที่เมืองฝรั่งนี่เราหาขนมจีนสดไม่ได้เราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยนะคะน้ำต้องเดือดนะคะเพื่อนๆ พี่อัดก็จะลวกนะคะให้เส้นมันนิ่มค่ะ ตอนนี้นะคะเส้นขนมจีนของเราก็เริ่มจะนิ่มแล้วนะคะพี่ก็จะต้มไปอีกจนกว่าเส้นนิ่มนะคะเราจะดูได้ว่าเส้นนิ่มยังไงเดี๋ยวเราก็จะจับเส้นขึ้นมาแล้วก็ดึงนะคะพอดึงขาดก็แสดงว่าเส้นใช้ได้นะคะเดี๋ยวจะต้มต่อค่ะนี่เป็นยังไงแล้วนะคะเราจะทดสอบนะคะว่าเส้นนิ่มแค่ไหนก็จับขึ้นมานะคะคล้ายๆเส้นสปาเกตตี้นี่แหละค่ะจับขึ้นมาแล้วเราดึงนะคะนี่ก็โอเคนะคะก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเส้นขนมจีนของพี่อัดก็ได้แล้วพี่ก็จะเอาไปล้างน้ำเย็นนะคะ นะคะไตปลาแห้งนะคะก็ประมาณสองช้อนสามช้อนโต๊ะนะทำเป็นแกงขนมจีนนะคะครึ่งก็จะได้ประมาณสักสองถ้วยนะคะก็ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ เครื่องแกงนี้นะคะมีปลาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ก็จะใช้ใส่น้ำน้อยๆก่อนนะคะเราสามารถเติมน้ำได้ค่ะหน่อไม้ต้มก็หั่นเป็นเส้นยาวๆหรือว่าจะหั่นแบบไหนก็ตามใจนะคะพี่ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ไตปลาแห้งก็ดีอย่างนะคะเราสามารถทำเป็นน้ำพริกได้แล้วก็เมื่อเราเมื่อไหร่ที่เราอยากทำเป็นแกงนะคะเราก็นำมาทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะแกงไตปลาของพี่อัดก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเบาะนี้ก็ซื้อมาจากร้านเอเชียซึ่งพี่ก็หั่นแล้วก็แช่มะนาวนะคะเพื่อไม่ให้มะเขือเขาดำนะคะก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้น้ำแกงเราเราข้นมากเลยนะคะแต่ว่า เราให้มะเขือสุกอีกนิดนึงนะคะแล้วเรามาชิมดูว่ารสชาติของน้ำแกงไตปลานี่ จืดจางแค่ไหนนะคะพี่อัดก็จะชิมนะคะ พี่ก็จะใส่น้ำที่สุกแล้วนะคะลงไปนิดนึงนะคะเติมได้ค่ะ เพราะว่ารสชาติของแกงนี่เข้มข้นมากตอนนี้แกงของพี่อัชราก็เดือดเต็มที่แล้วน้ำก็ข้นมากเลยนะคะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งแล้วแกงของพี่ก็จะปิดเตานะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทานขนมจีนกันค่ะพี่อัดก็จะต้มไข่นะคะกับขนมจีนนะคะเพื่อไม่ให้เผ็ดเกินไปนะคะทางใต้นะคะเขาจะกินขนมจีนแล้วก็จะมีไข่ต้มด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงไตปลาแห้งนะคะ เอามาทำเป็นน้ำแกงนะคะ เพื่อที่จะทานกับขนมจีนนะคะ เส้นขนมจีนนี้พี่ Achara ก็จับเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักสลัดมะเขือเปราะแตงกวาถั่วงอกนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดการทานกันเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ พี่ก็จะราดลงไปนะคะ ขอชิมโดยไม่มีผักก่อนนะคะ อืม อร่อยค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเลย เพราะว่า เครื่องแกงของพี่นี่มัน เข้มข้นอยู่แล้วนะคะมะเขือเปราะนะคะ อ่อนค่ะ ขายแพงมากอยู่ที่เมืองฝรั่ง กินกับผักชีใบเลื่อยนี่อร่อยนะ มันหอม นะคะเพื่อนๆ อิ่มค่ะ พี่อัดก็ได้ทานขนมจีนแกงไตปลาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ หายอยากไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทานมานานนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งให้พี่ Achara ด้วยนะคะ เพื่อที่เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้พี่อัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยมากๆ บ๊ายบาย